มันไปไม่ได้ก็ต้องไปต่อไม่ใช่ค่ะ
แม่กายถ่ายหนูด้วยนะ
มันไปไม่ได้ก็ต้องไป มันไปยังไง
นี่ของน้องหก
ขนาดไหนสวย อย่างนี้สวยไหม
มันเริ่มหมดแล้ว ไม่
อย่างนี้ไม่สวย อ่า ขนาดไหนถึงจะสวย สมมติภาพกว้าง
ประมาณไหน
ประมาณไหน ประมาณไหนก็ได้ แต่เราเน้นดอกไม้อ่ะ ทีนี้จัดองค์ประกอบสิ มัน มันอยู่ตรงกลางไปไหม มันยังไง เออ ขึ้นไหม นี่ตกจะตกขอบนะ เก่งมาก เก่งมาก นี่ เราจะให้ภาพมันอยู่ ส่วนที่เราจะต้องให้มันเด่น จะอยู่มุมนี้ก็ได้ มุมนี้ก็ได้ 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 แต่อยู่ที่ว่าเขา เขา เขาหันไปด้านไหน ดอกไม้มันหันไปด้านเนี้ย เพราะฉะนั้นเราจะเอามันมาอยู่อย่างเงี้ยได้ไหม ไม่ได้ เราต้องดูด้วยว่าของของเราหันไปด้านไหน หรือว่าอยู่ตรงส่วนไหน จะมาอย่างนี้ได้ไหม มันก็ไม่ได้อยู่ดี มัน มัน มันไม่ มันไม่จบอ่ะ มันไม่สวย มุมนี้ มันก็โอเคนะ มุมนี้ ว่าไหม แต่มุมนี้จะรู้เรื่องมากที่สุด ใช่ไหม จะดูแล้ว เออ มันไป มันไปข้างหน้าต่อกันได้ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ โอเค
ค่ะ
ใครต่อ